ทริปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปโฮมสเตย์ลับๆบนเกาะช้างเลี้ยวซ้ายกันนะครับ
ประมงใช้เป็นประมงพื้นบ้านนี่แหละเขาก็เปิดโฮมสเตย์เป็นสิบห้องเหมือนกัน
อ๋อ มีอ๋อมีห้องพักโฮมสเตย์
มีห้องพักเป็นสิบห้องเหมือนกันแหละแต่ว่าด้วยความที่ว่าแกไม่เป็นโซเชียลอะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปทำให้
เออลองแนะนำมันโคตรบรรยากาศโคตรดีอ่ะ
ไปดูลองไปดู
มีสะพานอยู่มีสะพานลงไปอีกนะแล้วก็เราก็ไปนั่งตกปลา มันมีอีกท่านึงไงเดี๋ยวเข้าอีกท่านึงก็ได้ยะ ไปเดินเข้าไปเข้าอีกท่านึงก็ได้ใกล้สุดสมพรโฮมสเตย์
ตอนนี้ก็มีมากฝนมีไม่มาก มีไม่ค่อยมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ พอขึ้นจากท่าเรือเฟอร์รี่มานะเลี้ยวซ้ายมา ตรงมาให้สุดเส้นทางนะโฮมสเตย์เยอะมากนะครับ อันนี้เป็นโฮมสเตย์ของป้าที่รู้จักกันนะ ชื่อว่าสมพรโฮมสเตย์นะถ้าใครสนใจ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ท้ายคลิปนะ
ชื่อลุงนิด
ลุงนิด
ฮะลุงนิด
ลุงนิดนะ
ครับลุงนิดแล้วก็ ป้าเล็ก
ลุงนิดกับป้าเล็ก
ครับ
มีดีๆกว่านี้นะ
นี่ถ้าเกิดใครมาชอบแบบแนวปลีกนิเวศนี่ดีเลยนะพี่
ก็ดีก็บอกก็บอกเนี่ยเดี๋ยวเรือคายักแล้วก็พายไปคน พายไปเที่ยวก็ก็แก๊กไปดูแล้วก็ไปชงปลาอะไรหาเหวเนี่ยพายไปได้หมดอ่ะ
อืม อ๋อเนี่ยนะที่ว่าจะพายข้ามไปได้นะ
นี่เนี่ยพายข้ามไปได้นะเนี่ย
เออเฮ้ยเจ๋งว่ะ
เนี่ยก็พายข้ามไปได้หมดไม่ได้ไกล ดีกว่า
ใครชอบแบบ private private ส่วนตัวนะมาพักผ่อนแบบไม่เน้นเล่นน้ำนะเพราะตรงนี้น้ำมันไม่ค่อยใสเนี่ยให้ดูบรรยากาศนะ ชาวบ้านกับชาวบ้านอยู่แถวนี้มันจะไม่เหมือนฝั่งเกาะช้างเลี้ยวขวาที่เราไปไปฝั่งห้องที่เราพักเนี่ยให้ดูข้างในห้องก่อนนะโอเคมากเลย นะครับเพื่อนๆ เขามีแอร์ด้วยนะ ใครที่กลัวจะมาแบบโฮมสเตย์บ้านๆแล้วมันจะร้อนนะไม่ต้องห่วง มีแอร์แอร์ยังใหม่อยู่เลย ห้องก็สะอาดนะครับห้องใหม่ แบบ แต่งห้องแบบแนวๆบ้านๆจริงๆที่นอนจะประมาณนี้ อันนี้ตกอยู่หัวละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับอันนี้กรณีแบบถ้าเรามาแล้วเราไม่ไปดำน้ำนะเขาก็ราคาเท่านี้กิจกรรมที่หน้าที่พักอ่ะมันส่วนมากอ่ะที่ผมไปสังเกตดูนะเย็นสามารถพายเรือคายักได้ แล้วก็ ตกหมึกตกปลาได้นั่นคือเพราะมันเป็นระเบียงยื่นไปด้านหน้านะ น่าสนใจนะแบบนี้กับข้าวเราไม่ต้อง request ว่าเอาอะไรนะเดี๋ยว
เขาทำให้เอง
เดี๋ยวแม่จัดการให้ใช่ไหม
แม่ให้เอง
จ้ะจ้ะ
ก็คือเรามีหน้าที่แค่รอกิน
แต่ว่าคือ คือคือถ้ามื้อเช้าอะจะเป็นข้าวต้มกาแฟ
ครับ
ถ้ามื้อกลางวันน่ะจะเป็นอาหารสามอย่าง
สามอย่าง
แต่ถ้ามื้อเย็นน่ะจะเป็นอาหารห้าอย่าง
อาหารห้าอย่าง
ปลาหมึกแดดเดียว
หมึกแดดเดียว
แล้วเราเอามาเราเราต้องใส่ตู้ฟรีซไว้ เสร็จแล้วพอเราออกมาเราก็
อ๋อ มาทำ
มาวางสักแป๊บหนึ่งให้มันหายฟิต
เป็นแบบชาวบ้านชาวบ้านนะถ้า search ใน Google หรือว่าใน map อ่ะ มัน มันจะไม่ขึ้นนะตอนนี้ก็เหมือนกับว่า เดี๋ยวผมจะทำเป็นแผนที่ mark จุดไว้ครับเป็นสถานที่ใกล้เคียงว่าถ้าจะมาที่เนี่ยอะไรมันใกล้เคียงกับตรงนี้บ้างนะครับเราจะได้มาถูกนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้วิถีชาวบ้านแบบเนี้ยถ้า โฮมสเตย์แบบนี้นะถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่รุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ยถ้าเขามีลูกหลานเข้ามาพัฒนาต่อยอดได้เนี่ยก็คือสามารถทำออนไลน์เนาะก็จะมีแบบนักท่องเที่ยวมาเยอะขึ้นแต่อย่างเงี้ย ของลุง ของที่สมพรโฮมสเตย์นะเขา เขามีแต่ผู้ใหญ่อย่างเดียววัยรุ่นไม่มีเลยนั่นแปลว่าการที่เขาจะทำสื่อออนไลน์มันค่อนข้างที่จะยากนะ ก็เลย อยากชวนเพื่อนๆทุกคนนะใครที่ชอบแบบ private ส่วนตัวหรือว่ามาจัดกิจกรรมบริษัทหรือว่าแคมปิ้งอย่างเงี้ยผมแนะนำที่นี่เลยนะเพราะเนี่ยดูพื้นที่ กว้างมากแล้วก็จุคนได้ถึงแปดสิบคนนะนี่ป้าอ่าแม่เจ้าของที่เขาการันตีนะแล้วอาหารที่เนี่ยก็คืออาหารที่เขาจากประมงจากท่าเรือที่นี่โดยตรงนะไม่ใช่ไปซื้อจากตลาดสดนะคือไปซื้อจากท่าเรือเรือที่ไปไปเก็บมา เนาะของสดแน่นอนนะผมการันตีนะกับแก้มเรา
มันก็ดีละพอมันคน
หมึกแดดเดียวจากท่าเรือบางเบ้านะ
ไม่รู้บ้านเท่าไหร่ที่อยู่นี่นะ
ใช่นี่ตรงนี้
โอ้กินปลาหมึกโอ้
สดๆจากห้องครัวนะฮะอันนี้แม่เขาก็ซื้อมาจากท่าเรือโดยตรงนะไม่ได้ไปผ่านตลาดสด
กิน
คือเป็นประมงท้องถิ่นประมงท้องถิ่นกลิ่นใช้ได้เลยนะ
อันนี้หมึกกระตอยหมึกใช้ได้ไอ้กลิ่นใช้ได้เลย
อืมอันนี้ต้มต้มอะไรนะ
สร้อยนกเขา
สร้อยนกเขา
ต้มส้ม
ต้มต้ม ต้มต้ม
ต้มส้มสร้อยนกเขา
นี่เนื้อปลา
นี่เป็นปลาอันนี้เป็นก้างปลาโคกทอดกรอบ
นี่ก็ โคก อืม
ส่วนนี้เป็นเนื้อปลาโคก
ปลาโคก
ทอดกรอบ อืม
หากินได้เฉพาะที่เกาะช้างนะ
ใช่ใช่ปลาโคก กุ้งชนิดนี้เขาเรียกกุ้งโอคาก รู้ได้ยังไงเขาเรียกโอคาก เปลือกมันกรอบ
เปลือกมันกรอบ
ใช่จับสีนะมันจะขุ่นๆกรอบๆเห็นไหมมันจะไม่เงาเห็นไหม
เอารีบพายเร็ว แดดจะหมดแล้ว
ใช้แรงงานกูนะมึงเนี่ย
วิวสวยมากอ่ะข้างหลังอ่ะ เดี๋ยวเราจะพายไปให้ถึงกระชังปลาด้านหน้าเลยนะ นี่ออกมาไกลแล้วออกมาหลายเมตรแล้วดูดิโอ้สุดยอด วิวพระอาทิตย์สวยมากข้างหลัง กำลังดึงหอย เดี๋ยวเราแวะคุยเขาหน่อยนะ โอ้โห โอ้อันนี้ดักอะไรอะลุง
ฮะ
อันนี้ดักอะไรครับ
เลี้ยงปลากระพง
เลี้ยงปลากระพงอ๋อนี่กันเนี่ยคือกระชังปลากระพงนะเพื่อนๆ เขาก็จะเอามาผูกไว้กลางทะเลอย่างนี้นะออกไปจากฝั่ง
พอพายเรือเสร็จนะครับ กิจกรรมตอนเย็นก็จะเป็นการทานอาหารเย็นกันนะครับ ก็มีทั้งกุ้งหอยปูปลามาครบเลยนะครับ
จริงๆก็ไม่ต้องรีบนะ เพราะว่าเช่าเรือ คือเหมาเรือไปเรียบร้อยแล้วมันไม่ต้องแบบตามเวลาของทัวร์เขาไงเนาะ นี่ไปกัน private ไง
เรื่องความสดของอาหารทะเลไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าถ้าเรือที่เราจับขึ้นมาทำอาหารกันเนี่ยอยู่ข้างๆที่พักเลยนะครับ รับประกันว่าสดแน่นอนครับ พรุ่งนี้เราจะไปดำน้ำดูปะการังกันตอนเช้านะครับ โดยการหาเช่าเรือชาวบ้านแถวนั้นไปกันนะครับ
ตอนนี้เราจะไปไหนกัน
ยังไม่รู้เลย
โอ้ยเหี้ยมึงก็ตอบมี story หน่อยตอนนี้เราจะไปเกาะหวาย
ไปดำน้ำครับผ ม
เออ เดี๋ยวเราจะไปเกาะหวายกันนะ ไปดำน้ำกัน
ใช่โอเค
เรานัดให้เรือมารับพวกเราตอนช่วงเก้าโมงเช้านะครับ ซึ่งเป็นเรือที่เราจ้างจากชาวบ้านแถวนั้นมาเองนะครับ เกาะหวายนะครับ ก็อยู่ไม่ห่างไกลจากเกาะช้างมากนะครับ ทะเลค่อนข้างที่จะใสมากนะครับ มองเห็นปะการังชัดมาก ในการเหมาเรือชาวบ้านมาดำน้ำที่เกาะหวายนะครับ พี่คนขับเรือนะครับ ก็แนะนำว่ามาเกาะหวายจะมีจุดดำน้ำทั้งหมดสามจุดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับ ก่อนที่เราจะไปดำน้ำอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราแวะทานข้าวกันก่อนนะครับ ซึ่งอาหารที่เราเตรียมมาเนี่ยก็มาจากทางโฮมสเตย์ของลุงกับป้านะครับ วัตถุดิบก็มาจากท่าเรือข้างๆเหมือนเดิมครับ ทำใหม่ๆสดๆให้เราทานกัน เป็นทริปที่ผมรู้สึกว่าเจริญอาหารมากๆครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเกาะสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือเกาะเหลายานะครับ ปลาเยอะมากบอกตรงๆ ดำน้ำดูปะการังชมทัศนียภาพธรรมชาติที่สวยงามเต็มที่แล้ว ก็ได้เวลากลับไปยังฝั่งกันนะครับ
เป็นหลักฐานก่อนว่าเราเจอกันแล้วรอบหนึ่ง
ใช่ลูกชาย
เดี๋ยวจะมาใหม่นะ
ใช่
ลูกชายทั้งสี่ทั้งห้า
มีลูกชายเพิ่มอีกแล้ว ตอนแรกมีลูกเดียวลูกหนึ่งพาไอ้สามอีกสามตัวมาแม่ละเดี๋ยวมาเที่ยวใหม่
แม่ไปแล้วครับแม่สวัสดีครับ
ดี ครับครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ
เดี๋ยวต้องเจอแม่ใหม่เพราะว่าเดี๋ยวกูต้องกลับมาวัดสายตาให้แม่ใหม่เพราะพี่ยาเอาเครื่องมือไปหมดเลย
<laughs> ไปแล้วครับแม่
มันน่าตีไหมเนี่ยมันน่าจะเอาเครื่องมือไว้
ไปเดี๋ยวเรากลับไปฝั่งตราดกัน จบทริป เกาะช้างเลี้ยวซ้ายของเรา ใน อี พี นี้
สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่กำลังตามหาที่พักแบบชาวบ้าน อาหารรสชาติแบบชาวบ้านจริงๆนะครับ ทั้งวัตถุดิบและบรรยากาศ เดี๋ยวผมจะขึ้นข้อมูลไว้ตรงท้ายคลิปทั้งหมดนะครับ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับเจอกันนะครับ
แล้วพบกันใหม่